สวัสดีค่ะพบกับซีซั่นเวดแอนด์โบนะคะ วันนี้เราจะมาทำอะไรจ้าโบ
ถ่ายละคร
เรื่อง
นอกบท
นอกบท วันนี้เรามีเลนะคะ บริษัทเล เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ค่ะเลนเก่า ซื้อมาใหม่ ก็ก่อนที่จะถ่ายรายการมันหมดก่อนใช่ไหมคะ ก็เลยซื้อมาอีกถุงหนึ่ง เชื่อไหมเชื่อไหม เห็นไหมเห็นไหม
ค่ะ สรุปวันนี้เรามีเลทั้งหมดสองถุงนะคะ ในการกินของเราใช่ไหมโบ
เออใช่แล้วค่ะ แล้วก็การถ่ายละครด้วย
ค่ะวันนี้นะ เราจะถ่ายละครกันเรื่องเลใช่ไหมโบ ขอต้องสรุปสรุปเลยนะคะว่าเรื่องเรเอ้ยเรื่องเลโอเค เรื่องเล
นอกบทค่ะ เรื่องนอกบท
เริ่มไหมนะคะ เริ่มไหมนะคะหนึ่งสองสาม อ่าเรื่องก็มีอยู่ว่า วันหนึ่ง โบขอกินขอยืมขอ เริ่มใหม่เริ่มใหม่ <laughs> คัดคัดคัดเอาใหม่เอาใหม่ สักครู่นะคะ จัดฉาก เริ่ม โบขอกินเล่หน่อยดิ
เอาไปดิ เฮ้ย อย่าเกี้ยวมีเสียงดิ
ร้อยขอเอกแบบกินอีกอ่ะขอคือ
ไปทั้งถุงเลยปะ
โบ โบไม่เอาอ่ะไม่เอาทั้งถุงอ่ะไม่เอา เรื่องก็จบอ่ะ ทั้งหมดมีแค่นี้นะคะ
ที่จริงนี่ให้คุณเบนนั่นมันห่อที่หมดแล้วนะคะ <laughs> ใครจะโง่ฉลาดให้เอาห่อใหม่ไปให้
โอ้โหมันเรื่องมันไม่ค่อยสนุกมันเขาเรียกว่าอะไรนะ มันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะคะ ก็คือยังเรายังไม่ได้จัดฉาก เดี๋ยวเราจะจัดฉากตอนใหม่ ตอนที่สองก็คือเรื่องมันมีอยู่นี้ ว่าเมื่อวานอะ ขี่เขาเรียกว่าอะไรอะ ขี่จากเอ้ยขี่มอเตอร์ไซค์แล้วทีเนี้ยไปตอนเช้าโรงเรียนใช่ป่ะเวลาไป แล้วทีนี้หมาเลยกัดตูดโอ๊ย พูดเล่นนะคะโอเคไม่มีอะไร
แล้วอยู่มาวันหนึ่งก็กำลังขับรถ ใช่ไหมคะคุณเบนซ์ ขับรถขับรถ
แอด
แต่โดนตำรวจจับเข้าได้ <laughs>
แอด
แอด
แล้วไงอ่ะ
จะไปรู้เหรอ
โอเคนะคะตอนนี้ อย่างที่ว่าเรา วันนี้เราเออเขาเรียกว่าอะไรนะมีการแสดงจบเออเรื่องสองเรื่องแล้ว
เอาไปหมดเลย
เบอร์รี่ ขอกินเลยหน่อยดี
เอามาเลยดิ
ไม่เอาอ่ะ
จบแล้วค่ะ
จบแล้วค่ะ <laughs> วันนี้ไม่มีอะไรมากแล้วโอเคเดี๋ยวคำหน้าจะมีอะไรมากกว่านี้บ๊ายบาย
เดี๋ยวค่ะวันนี้เรามีเพลงให้ท่านผู้ชมฟังเพลงหนึ่งค่ะ
อ่ะเดี๋ยว แล้วอย่าเพิ่งวันนี้เราลืมโชว์ตัวเองเลยเราใส่ชื่ออะไรอ่านออกไหม
ค่ะสำหรับคุณบัวนะคะ
เฮ้ยเดี๋ยว ใจเย็น ฉันยังไม่ได้โชว์ตัวเลย โบ นี่นะคะเสื้อของโบนี่เสื้อของเบนเดี๋ยวจะอ่านดู
หลายๆคนอยากเห็นกางเกงของเรา
กางเกงอะไรคะคุณโบ
กางเกงใน
เออไม่รู้ว่าจะแป๊กหรือเปล่า โอเคสงสัยจะแป๊กนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ อืม วันนี้นะคะเราจะมีเขาเรียกว่าอะไรนะ แขกรับเชิญนะคะ <laughs> ไม่ใช่ฉันแขกรับเชิญนะคะคนแรกเลยค่ะชื่อ เขา ชื่อมิสเตอร์บีนนะคะ มิสเตอร์บีนมิสเตอร์บีนข้างบน
ไปไปออกไปเอา
โอ้
มันก็ฉันนี่
มิสเตอร์บีนนะคะวันนี้มิสเตอร์บีนมาหาเราสวัสดีค่ะมิสเตอร์บีน
สวัสดีครับบาบา
เออพิจัก คิดยังไงกับซีซั่นเบนเน็ตโบค่ะ
เออก็คิดอย่างนั้นเลยครับ
ค่ะแต่วันหลังเราจะมาเออตอนแนะนำให้คุณมาแสดงรายการซีซั่นเบนโบคุณจะมาไหมคะ
จะไม่รู้เลยครับ
โอเคแป๊กนะคะแป๊ก ต่อไปนะคะ สองคนนี้ คือคุณมิเชลแจ็คสันเซ็กสัน อะไรวะ อ๋อไมเคิลแจ็คสันเอออ่านผิดอ่านผิดสวัสดีค่ะคนไม่ใช่ฉันคนแม็กไม่ คุณ ไม่ได้นะคะเราเราเรียนไม่ได้แล้วเอาคนใหม่นี้ละกัน
สวัสดีค่ะ คุณคุณอะไรอ่ะชิคเก้นเอา ชิคเก้นนะคะ
ไง สวัสดี
ค่ะคุณชิคเก้นเขาก็บอกว่าสวัสดีนะคะ <laughs> แบ็คแบ็ค ค่ะวันนี้เรามีแขกรับเชิญอีกคนหนึ่งก็คือคุณเลดี้นะคะ
ค่ะ
โอ้คุณชิคเก้น สวัสดีค่ะคุณริกกี้
โอ้ย โอเคไม่มีอะไรมากแล้ว เดี๋ยวขอลาไปก่อนนะคะ เพราะว่ามันหกนาทีแล้ว บ๊ายบาย เดี๋ยวเดี๋ยวมาใหม่